สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาป้อนผลไม้ให้แม่คำยุงและน้องพันกบินนะคะจำนวน4ตะกร้านะคะ
ขอบคุณค่ะ
ต้องขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ที่ไม่ประสงค์ออกนามนะคะ ที่เมตตาครอบครัวช้างของพวกเรานะคะ
นะ เอาตะกร้าแรก
ตะกร้าแรกนะคะ ให้น้องพันกบินนะคะ
สวยก่อน
น้องพันกบินก็กินเก่งมากเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ตะกร้าที่2ก็ให้คุณน้องพันกบินนะคะ
ให้คุณแม่ก่อนให้คุณแม่ก่อน ตะกร้าที่สองให้คุณแม่ก่อนเพราะว่าน้องคน
โอเค ตะกร้าที่2ให้คุณแม่นะคะ
เห็นคุณแม่หรือเปล่านั่นน่ะ
เดี๋ยวก็จะหันกล้องให้ดูนะคะ ต่อไปนะคะ ตะกร้าที่3นะคะ
ให้น้องพันกระบิน
ให้น้องพันกบินนะคะ
ไปตะกร้าที่สี่ให้คุณแม่นะคะ
ตะกร้าที่4ให้คุณแม่นะคะ เดี๋ยวก็หันกล้องให้ดูนะคะ ต้องขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ที่เมตตาผลไม้นะคะ ครอบครัวช้างของพวกเรานะคะ ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ที่มาเมตตานะคะ ขอให้คุณแม่นะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ
ขอบคุณค่ะ
คิดสิ่งใดให้สมพรปรารถนาทุกประการนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะคะ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ความสุขความเจริญเข้ามาในชีวิตนะคะ ตลอดทั้งปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ